สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะเป็นการแสดงความรักความผูกพันต่อผู้มีพระคุณนะคะให้เขารู้สึกว่าลูกๆหลานๆไม่ทอดทิ้งเขายามแก่เฒ่านะคะและเป็นประเพณีวัฒนธรรมวันขึ้นปีใหม่ไทยในทุกๆปีนะคะวันนี้จึงได้มีโครงการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณสำนักสงฆ์ดอนไม้แดงหมู่ที่หนึ่งตำบลเขาวงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะโดยนายกคำรณอินโทนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงนะคะท่านก็เห็นความสำคัญดีๆของผู้สูงอายุจึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะก่อนที่จะไปรับชมบรรยากาศทั้งหมดดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่จาน พี เอส ไอ ระบบ C band นะคะช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ระบบ เค ยู Band ช่อง เจ็ดสิบสาม นะคะทาง YouTube ให้พิมพ์ว่าบก.พรชัยสั่งดวงยาง Channel นะคะทางเพจให้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสั่งดวงยางค่ะค่ะท่านผู้ชมคะโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้ได้มีนายวีรยุทธ์ขนุนนินนายอำเภอบ้านตาขุนนะคะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนะคะแล้วก็พร้อมไปด้วยนายกคำรณอินโทนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงนะคะท่านกำนันบรรลือศักดิ์วิเชียรวงศ์กำนันตำบลเขาวงและท่านก็เป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนายกสุทธิศาสตร์วัฒนชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรุไทยนะคะสจเอกพลเสือดาวผู้ใหญ่ประสิทธิ์ขุนนวลผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลเขาวงนะคะแล้วก็ ภาคีเครือข่ายผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นในเขตพื้นที่บ้านตาขุนนะคะและก็อำเภอใกล้เคียงนะคะวันนี้ก็ได้มีผู้สูงอายุและก็ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ พร้อมไปด้วยสภ.บ้านตาขุนโรงพยาบาลบ้านตาขุนสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนนะคะค่ะท่านผู้ชมคะเวลาประมาณแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกาของวันนี้วันที่สิบเอ็ดเมษายนนะคะก็จะมีผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านเดินทางมาลงทะเบียนณจุดรับลงทะเบียนนะคะแล้วก็บริการสุขภาพเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้สูงอายุและผู้เข้าร่วมโครงการโดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาวงบ้านวังขุมนะคะแล้วก็เวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบนาทีนะคะอบรมให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนะคะอบรมให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุผู้ดูแลและผู้เข้าร่วมนะคะโครงการทุกคนโดยเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอบ้านตาขุนนะคะคุณพันศชนศรีคำตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขนะคะเวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพิธีเปิดโครงการนะคะกล่าวรายงานโดยนายคำรณอินโทนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงนะคะกล่าวเปิดโครงการโดยนายวีรยุทธ์ขนุนนินนายอำเภอบ้านตาขุนนะคะเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะก็มีพิธีสงฆ์นะคะกิจกรรมไหว้พระบูชาพระรัตนตรัยนะคะสมาทานศีลนะคะกิจกรรมฟังเทศนาธรรมโดยพระอาจารย์เสรีชุติธรรมโม ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ ตามลำดับขั้นตอนทางศาสนานะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ รับประทานอาหารกลางวันนะคะ ทุกคนก็ได้รับประทานอาหารพร้อมกันนะคะ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาของวันนี้นะคะ กิจกรรมรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุนะคะ กล่าวคำขอพรต่อผู้สูงอายุ ส่งน้ำพระพุทธรูป ส่งน้ำพระสงฆ์จำนวนสามรูป รดน้ำผู้สูงอายุขอพรจากผู้สูงอายุนะคะ ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ฟังเสียงจากท่านนายอำเภอวีรยุทธ์ขนุนนินนายอำเภอบ้านตาขุน และก็นายกคำรณอินโทนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงกันนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวิยุทธขนุนิน นายอำเภอบ้านตาขุนครับ ก็ วันนี้นะครับก็เป็น วันก่อนวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยนะครับ ซึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านตาขุนนะครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ ทั้งเรื่องของการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที นอกจากกิจกรรมใน การรดน้ำดำหัวของผู้สูงอายุนะครับ ในพื้นที่อำเภอบ้านตาขุนนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับงานสงกรานต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปาร์ตี้โฟมนะครับ ในพื้นที่ สามแยกเทศบาล ตำบลเชี่ยวหลานนะครับ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมา ร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ มีทั้งการก่อเจดีย์ทราย มีทั้งกิจกรรมการเล่นน้ำ การ มหกรรมดนตรีนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอบ้านตาขุนไปอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับมามามาเที่ยวตาขุนกันนะครับ
อยากให้ท่านนายอำเภอฝากถึงการขับขี่อย่างปลอดภัยของประชาชนในเขตพื้นที่เลยนะ
ครับก็ในช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็จะมีผู้ เดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้ ทุกท่านเนี่ยนะครับได้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ขับรถก็ต้องมีสตินะครับ ต้องมีเครื่องช่วยป้องกันนะครับ รถยนต์ก็ต้องมีการคาดเข็มขัดนิรภัยกันนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมหมวกกันน็อก นะครับ เพราะอุบัติเหตุเนี่ยแม้ว่าเราจะ ป้องกันได้ยากนะครับ แต่เราสามารถที่จะลดเรื่องของความรุนแรงของอุบัติเหตุได้ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ยขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ และก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนายคำรณอินโทนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงก็ วันนี้ก็ได้จัดกิจกรรมดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุตำบลเขาวงนะครับซึ่งมีทั้งหมดในเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงมีทั้งหมดห้าหมู่บ้านก็คือหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าและหมู่ที่หกซึ่งหมู่ที่สามติดของเขตเทศบาลตำบลบ้านตาขุนนะครับแต่เราก็ยังดูแลเพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวงมีโรงพยาบาลที่ดูแลอยู่สองหน่วยก็คือโรงพยาบาลบ้านตาขุนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังขุมนะครับซึ่ง เราจะดูแลพี่น้องประชาชนในทุกปีและก็เราจะจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุทุกปีเพราะว่าเราถือว่าเราจะได้รับพรจากผู้สูงอายุถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า กิจกรรมที่สืบต่อจากประเพณีเก่าๆมานะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามนะครับที่เราจะได้ดำเนินการสืบต่อไปนะครับและก็ขอเน้นย้ำเรื่องไอ้วันสิบสามเมษายนนะครับคือวันสงกรานต์ก็ขอให้อย่าประมาทนะครับต้องสวมหมวกกันน็อกถ้ารถยนต์ก็ให้ขัดเบลต์แล้วครับคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับและก็ขอให้ทุกคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เป็นศูนย์จะดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ
รดน้ำผู้สูงอายุนะครับเราจะทำประจำทุกปีนะครับซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับของทุกปีโดย นายก อบตเขาวงนะครับร่วมกันทุกปีกับผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ห้าหมู่บ้านนะครับเราจะ เชิญผู้สูงอายุนะครับทุกหมู่บ้านนะครับ ส่วนมากก็ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบคนนะครับเข้ามา ได้ชาวบ้านได้ร่วมกันรดน้ำครับ
ชื่อนางจินตนาอินทรโทเป็นภรรยาของนายกคำรณอินโทค่ะวันนี้เป็นวันรดน้ำผู้สูงอายุของอบตเขาวงวันนี้ ทางอบตเขาวงและคณะมีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการรดน้ำผู้สูงอายุเพราะพวกเราเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุต้องการที่จะให้ท่านเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราให้ท่านได้อยู่กับพวกเราไปนานๆความสุขของท่านคือความสุขของพวกเรา
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับผมในนาม สถานีตำรวจภูธรบ้านตาขุน ผมพันตำรวจโทถาวรรำวงรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ้านตาขุนเพื่อความปรารถนาดีเพื่อให้ประชาชนในช่วง เที่ยวงานสงกรานต์ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ในปีสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับขอให้ทุกคน สวมหมวกนิรภัยเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็ให้ปลอดภัยทุกคนนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะรณรงค์เรื่องการสวมหมวกนิรภัยซึ่งเป็น จุดสำคัญที่จะให้ลดการสูญเสียได้มาก โดยเฉพาะการตรวจ ด่านแอลกอฮอล์ตรวจจับความเร็ว การจับกุมสิบข้อหลักของในพื้นที่ทุกพื้นที่เจ้าที่ตำรวจ บริการพร้อมที่จะบริการประชาชน ทุกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้ามีปัญหาติดต่อ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือสถานีตำรวจภูธรบ้านตาขุนนะครับ
แล้วก็ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ วลิศลาค่ะ วันนี้ก็จะมีผู้สูงอายุทั้งหมด สี่สิบ คนค่ะ แล้วก็จะมีแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็คนที่มากับผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะพอหลังจากลงทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วก็จะมีการตรวจสุขภาพก็วันนี้มีการทำอะไรบ้างคะ
มีตรวจสุขภาพแล้วก็รดน้ำผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือเป็นภาพรายละเอียดทั้งหมดของโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าศูนย์ข่าวบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus